ปลาหายหมดเลยที่ย่างไว้ <laughs> อะไรวะเนี่ยปลามันวาร์ปได้เหรอ
ไหนอ่ะโอ้ปลาหมด
กูกลับเข้ามาปลาที่ไอ้ที่เขาย่างกันไปหายหมดเลย
สร้างเตาใหญ่ดีเนี่ยพี่ก็มีตัวใหญ่สองตัว
ทำไมอ่ะกูกินเองอ่ะมีปัญหา
เมื่อกี้สามตัวเลยเหรอ
ใช่จ้ากินสามตัวเลยมีอะไรไหมจ้า
ไอ้ย่างไอ้ย่างมาอยู่ไอ้ย่างมาอยู่
What
ไม่ต้องตีกัน
you เกียวได้เยอะพวก
ไม่เอากินไม่ถึงไม่ถึงสามตัว
เออ
แค่ 2.5
ตัวเดียวจะไปกินสามตัวได้ไงเออ
มึงโยงเชือกอะไรกันด้านหน้าวะเนี่ย
เนี่ยนะแกขโมยเธอฆ่าได้เนี่ยเธอเปิดเพราะว่าให้พี่โอเปิดตีกันดีกว่า
พี่ฟิล์มจะเป็นคนแรกที่ตายใช่
What a fight
ไอจะเป็นคนแรกที่ตาย
yeah
อืม
เพราะไอสู้ไอฟิล์มไม่ได้
ไม่จริง ไม่จริง
You come fight me right now.
ไอ้สู้ได้ทุกเกมอ่ะ จริง
สู้อะไร
อะไรโยนเชือกแทงโยนเชือก
สู้ได้ทุกเกม
อยากสู้กับพี่โออ่ะ
สู้ต่อย
เฮ้ย พี่มั่นใจแล้วเหรอ
<laughs>
พี่ตัวตึงนะ
ไอชนะพี่แน่นอนเพราะว่าพวกไอเยอะ
อืม
เชี่ยตก
เฮ้ย
พี่เข้าใจผิดแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาปลาไปย่างแป๊บนึงนะ
เอ้าปลาติดใครวะ เนี่ยแหละของกูแล้วแหละ
เฮ้ยพี่ได้อะไรมา
ของ
lucky cat คืออะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ได้มีเรามีแมวกวักหน้าเรือแล้วทุกคน
ไหนวะ
เอ้ย
รอมาทำไมพี่
กลัวว่ะกลัว
พี่ตอบคำถามไอหน่อย
วางเลยพี่วางเลย
เอาเราเรียกทรัพย์สมบัติมาไงน้องนี่
ไม่วางอ่ะพี่
ไม่จริงอะ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
ไหนวะ
โบกโบก
ไม่จริงอะไม่เชื่อ
เห็นไหมเนี่ย
โบโบโบซ้ายโบโบโบ
เอาไอ้ฟิล์มมึงเอาไปไหนอ่ะ
ฟิล์มได้เตาเผาว่ะ
ไอ้ฟิล์ม
นี่พี่มันต้องวางอย่างนี้
ไอ้สัตว์ถ้าไอ้หลามมันมาแดกแมวกูทำไง
นี่
โอ้โหดูฟิล์มวางไง
โอ้โห ไอ้เหี้ยตก
ทิ้งยังไงอ่ะ
แมวนำโชคเธอด้วยดิเธอ
โอเคเทน้ำทิ้งก่อน
เอ้ย
ง่ำ
เฮ้ยแหลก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  แหลกแหลกแหลก
ไหนอะไรอ่ะ
แหลกเพราะพี่มายืนขวางไงอะ
เดี๋ยวไม่ยอมเปิดแรดมินไง
เปิดแล้วเปิดตั้งนานละ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่อยดูดิเขาไปทำคอม
แต่ฟิล์มให้เปิดละ
เขาไปทำคอมน้องน้องหายแดกเลย
เออฟิล์มไม่ทำให้วะ
อืมโอเคกัน
แหลกเหมือนเดิม ไอฟิล์มทำเป็นชั่วโมงพี่โอ
อืม
ล้างนู่นล้างนี่ล้างขยะ
ไม่ต้องเล่นกันพอดี
ไม่ ไม่ได้แหลกเพราะว่าอะไรแหลกเพราะพี่ฟิล์มมายืนบังได้เมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรทุกคนได้ล้อเล่นนะ
อ๋อ
เห็นนะ
ก็คือว่าแหลกกันจริงเฮ้ยเฮ้ยไอ้หลาม อืม ไม่เห็นไอ้ฟิล์มแล้วมันปาดทิ้งปาดออกไปเลยว่ะฟิล์มมันกลัวมึงว่ะ
อ้าว
เอออยู่แล้วเอ้ย
ในแมวกูเออ
พี่เหมือนลิงพี่หน้าเหมือนลิงไง
หน้ามันอายเหรอ
อ๋อ
<laughs>
เหมือนพี่อิงด้วย
อ้าว
ไม่จ้า
มายูรัมมามาโลเล
ฉันเป็นนางฟ้าจ้า
นางฟ้าหน้าเหมือนลิง
ไม่จ้าฉันไม่เป็นเต่าจ้า
นางฟ้าเต่า
นางฟ้าเหมือนลิงไม่ได้ ไม่ได้พูดว่าเต่า
ไม่จ้าฉันไม่เป็นเต่าจ้า
เต่านางฟ้า
ฮะ
ไม่จ้าฉันไม่เป็นเต่าจ้า
แย่ เอาอาหารมา
เต่าพูด
ไม่ต้องเป็นเต่าเป็นลิงไง
เอ้าอุ้ยกูแดกปลาดิบ
ไม่จ้าฉันไม่เป็นเต่าจ้า
พูดเต่า
ในปกติก็ต้องเป็นลิงนะ
ไม่จ้าฉันไม่เป็นเต่าจ้า
พูดของเต่าและเต่าของพูดและพูดของเต่า
ไม่ได้ให้เป็นเต่าให้เป็นลิง
ไม่จ้าฉันไม่เป็นเต่า
ไม่เป็นแรงนะนอกจาก
ก็เป็นลิง
เป็นคน
คนที่หน้าเหมือนลิง
ไม่เป็นจ้าไม่เป็นเต่า
เก็บหมด
เป็น
จ้า
เก็บหมด
คนอ่ะเป็นมนุษย์อ่ะฮิวแมนอ่ะ
เป็นลิง
เฮ้ยพี่จะเมาคืนแล้วทุกคน
ที่นอนอ่ะ
เย่
โอ้ย เรือมันโยกอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เออ เรือมันโยกอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเบ็ดกูพังอีกแล้วชิบหาย
ทำไมเมื่อกี้
สร้างแป๊บ ต้องสร้างเชือกมาไว้เยอะๆละ แบบสร้างทั้งหมดเลยได้ไหม อืมหมดบอกเลยหมดตัวใบไม้หมดตัว
อะไรอ่ะพี่ทำไมพี่ทำแบบเนี้ย
พี่สร้างแบบเป็ดตกปลาสองอันเลยแล้วกัน
จบ
ตึงตึง
วันพี่กูไม่ทำอะไรละ
เอ้าเราหาอาหารให้น้องๆกินมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อ
เอ
พี่ดีมาก
อย่างหมดทุกปลามีปลาอะไร ปลาใหญ่ไหม
โอ้โห
ในรูปตัวนี้มันตัวใหญ่จังวะ
แค่นี้ แค่นี้ก็อยากจะ ไม่ได้ใช้ที่เกี่ยวหรอ
เออ แค่นี้อย่าแย่งเขาอีก
เอ่อ
ไม่ใช่ที่
เอ้า
ปลา
เกี่ยวกับคุยอะไรอยู่แค่นี้
ปลาอยู่ในกล่องอีกมีอีกนะ
เอ้า
งับผม
นี่แน่ตอกไปซะเลย
เผื่อเอาไปย่างเอง
งับผม
เฮ้ยระวังกล่องนี้ไม่กลัวไอ้หลามมันกินของเราไปแล้วนะ
ช่างหัวมัน
อ่ะเอาพี่เอาปลาใส่
ช่างหัวมันอะไรอะน้อง
ช่างหัวมันได้2 โล
ช่างหัวเต่าได้กี่โล
ได้ลิง
ได้กี่ลิง
ได้เก่าลิง
ได้นูนู
พี่อู้งานแป๊บ
อ๋อ
ได้นูนูบนะนูนูบ
I know I know
อันนั้นของฉันอันนั้นของ
นูนูบ
ฉัน
I know I know
นูนูบนูนูบ
อันสิ่งนั้นว่าเป็นของฉันเพียงผู้เดียว
no no มาอยู่ โอ้ยฉันหิวน้ำ ใครนั่งสบายอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ย
เอ้ยพี่ไก่อู้งาน
เออ
พี่ไก่มาเผาผลาญ
ออกดิ
เลย
อาหารและน้ำของเรา
มั่วมั่วมั่วพี่ก็ย่างให้นะพี่ก็ตกปลานะ
ใช่เหรอพี่
ใช่มีปลาตัวใหญ่อยู่ในตัว
อ๋อไปเอามาในจากในหีบใช่ไหม
ฮะ
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
เอา
ทำไมเขาไม่ได้ปลุกตื่นทำไม
ตกมาตกจนเบ็ดพังเลยเอ้า
เป็นไร
ใครเอา <laughs> ใครเอาเก้าอี้ไป
ฮะ
ตื่นมาสอนอ่ะรู้ไหมอ่ะกำลัง
เฮ้ยมีคนตกปลาข้ามหัวผู้ใหญ่
ใช่ พี่ตื่นมาสอนไง โอ้โห ในเกมก็นับเหรองั้นจะได้ทำบ่อย
มีคนตกปลาข้ามหัวผู้ใหญ่เหรอ
ๆอยู่ในชีวิตจริงก็จะทำครับ
เกินไป
พี่ไม่ใช่ผู้ใหญ่
เฮ้ยมีเกาะด้วยอ่ะใครจะไปรีบไปดิฮัลโหล
มีไปเกาะกัน
โอ้โหก่อแค่นี้ยังไม่ไปหรอก
ข้ามหัว
เฮ้ย
แค่เนี้ย
ได้ไม้นะ
ข้ามหัวเต่าดู
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ดูข้ามหัวเต่านี่นี่ นี่
แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงทำข้ามหัวเด็กได้
พี่
พี่ตก
ข้ามหัวเต่าอ่ะได้ปะ
ข้าม
ถ้าผู้ใหญ่ไม่เป็นไรเด็กก็ต้องไม่เป็นไร
เฮ้ยเสียงอะไร
ฮะ
ถ้าผู้ใหญ่ทำได้เด็กก็ต้องทำได้ใครกินน้ำแล้วไม่ใส่หรือเปล่าเนี่ย
เพิ่งกินจ้า เพิ่งกินเมื่อกี้เนาะ
ก็ไม่เห็นน่ะก็น้ำมันไม่มีอ่ะ ก็หันมาไม่มีน้ำ <laughs> ก็หันมา
ก็เพิ่งกินเสร็จเนาะกูเพิ่งตักออกน้องเดินมาด่าแล้วกูงง กูเพิ่งตักออกไปกิน
หันมาไม่มีน้ำ หันมาไม่มีน้ำกูงงวีเลย
งง เพิ่งตักออกไปกินเอาวีแล้วงง
เต่าวี
ทามมิ่งไง
โอ้ยเบ็ดพังอีกแล้ว
เต่าวีนะเธอ
จบละ
ปีนไปเกาะกันเปล่า
เยอะนะ
ว่ายไปเลย
โอ้โห
โอ้ my god โอ้ my oh my god อา
<coughs>
ให้
พี่ไกด์
เซน
ว่ายไปเลยแล้วก็ว่าย
รอทำสมอ
นะ
กลับมา
ก่อนดีกว่าพี่จะได้ลง
อาเซกิริ
ตื่นยัง
อย่างแบบ
จุเมนามารุยงท
รู้ตัวปะเนี่ยว่าตื่นมาพูดจาแปลกๆอะฮะ
ี
โอ้โหมีแต่คนแย่งชิงไว้เหี้ยกูไปตกปลาที่อื่นดีกว่า
อะไรวะเนี่ย
ฉันขอตกปลาเงียบๆคนเดียว
กูไม่นายอ่ะปั๊บ
เก็บหมด ขอบนี้พี่จอง
งง
เธอหิวแล้ววะ ไปกินปะกินกันไหม
หิวก็บอกอายดิ
มาถึงในนอกชีวิต
อ่ะนอกชีวิตทำไมอ่ะ
หิว
นอกจากชีวิตมีสิ่งอื่นอีกไหม
ฉัน ใครเขา หยิบปลาพอดีเลยวะ
กู
กดตัวอีปุ๊บเอาทำไมไม่เข้าตัว เฮ้ยนี่ timing ดีนะ
ทำมิ่งดีตั้งแต่เอาน้ำมาแล้วน้องกูก็เดินมาพอดีแล้วแหละ
เฮ้ยใครกินน้ำไม่ยอมใส่คืนเนี่ย
กูก็หิวน้ำไปแดกกูก็เลยหันหลังไปตักน้ำ
แล้วแล้วคือปากแล้วคือปากกำลังพูดอยู่อะแต่เห็นใครก็ไม่รู้กำลังเดินไปตักน้ำอะ
กูวีนแล้ว
แต่มันหยุดไม่ทันแล้วขอโทษทีนะ
ในการสร้างอะไรอ่ะ
สร้างอะไร ที่ปลูกผักไง
เฮ้ยฟิล์มกล่องเพียบฟิล์มเอาเร็วกล่องเพียบเลยฟิล์มฝั่งเนี้ย
โอ
ฝั่งพี่เนี่ยฝั่งพี่เนี่ยฝั่งพี่ตกปลาอยู่อ่ะมีกองไปแล้วไปแล้วมันจะเลยไปแล้วเลยเรือ
้ อ๋อ เออ มันเป็นของผมเพียงผู้เดียว
อะไรผ่านเรือพี่หยิบหมดอ่ะพี่บอก
มันไม่ใช่ที่ปลูกดอกไม้อย่างเดียวหรอนะไก่มันเป็นที่ปลูกดอกไม้นี่
ใช่เหรอไม่มันไม่ได้นั่นหรอ
ใช่ไม่ได้ปลูกดอกไม้
นึกว่าที่ปลูกผัก
ไม่ปลูกผักได้ด้วย
เขาใส่เมล็ดแล้วมันไม่ได้กด E ไม่ได้
เออปลูกอะไรได้บ้างเนี่ย
ปลูกได้แต่ดอกไม้
สมอ
โอเบ็ดพังอีกแล้ว
สมอเหรอเออ ไม่รู้อ่ะเธอ ไม่เคยปลูกว่ะเธอนั่นแหละเธอต้องรู้
ก็บอกแล้วว่าปลูกแต่ดอกไม้
เออเกาะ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 พายไปไปไปพายพายน้อง
เกาะด้านขวามือ
หน้าที่คัมมอนไอวิ
ไหนวะ
วาง
เราสร้างสมอก่อนได้ไหมอ่ะสมอมันสร้างไงอ่ะ
ไอวาง วางแล้วผมวางแล้วพี่สมอ
ฮะ
วางแล้ว
ไหนมันหน้าตาเป็นไงอะพี่
นี่อิงเก็บใบไม้มาสี่ stack
เนี่ยเหรอไอ
อยู่ใน
เออ
โอ้แล้วมึงมาวางอะไรหน้าเรือตรงกูยืนตกปลาเนี่ย
ไอ้ ใบไม้ในกล่องนะถ้าไม่มีใช้อ่ะ
อะไรพี่มันใช้แล้วมันใช้แล้วทิ้ง
โอเคจ้า
อันนี้มันไม่ใช่
เอาเหรอ
อิงเก็บไว้สี่ stack
อันนี้มันเรายังไม่มีแบบอัตอะไรถาวร
อุ้ย
โอเคโอเคโอเคได้เรื่อง
ฟิล์ม ฟิล์มฟิล์มอยู่ไหน
นะ นะ
ชีส พี่ไกด์
สบงเรือ
นี่
พี่
เย
อ่ะ
ไกด์เสก
ไม่เพิ่ม
้
ของฮัลโหล
โอ้โหร้องเสกคอ
พี่ไกด์เสกของดูดิ
ไอพี่ใช้สบายเรืออยู่
โอ้ย
ฮะ
หัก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 ขวาเออ
ฉันหาใบไม้มาสี่ stack อ้าว
เอาน้องน้อง
เอา หักขวาเลย
หักขวายิง
ขวาเต็มกำลัง
หักไงอะพี่ไอหักไม้ไม่เป็นอะ
เพื่อหวังผล หักหน้าตัวเองอ่ะ
หักหน้าพี่ก่อนอะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดินไปทุบให้
ไปแล้วกูไปแล้ว
เธอใครทำเธอ
เออเราไปเก็บของกับพี่ยาโฮไปเก็บของกันดีกว่าทุกคน
พี่ช่วยด้วยไอโดนรังแก
เขาช่วยเธออยู่
อุ้ย
พี่ช่วยด้วย
ช่วยกันดูอยู่
หน้ามืดตาลาย
เธอเขากำลังจะตายเธอเขาโดนไก่อีกทีเขาไปหวันแล้วเธอช่วยด้วย
ไหนไหน เอามาแล้วเธอ
เขามากระโดดยิงหยิงอยู่
ไหนอะ
ทำไมเธอตกไปเยอะขนาดนั้นมันสนใจกันแล้วเธอมันสนใจกันแล้ว
เอาว่าพี่ไกด์หาอะไรพี่เอา
สามสองหนึ่ง
ไปไหม
อ้าวกูก็โดนอยู่ดี
ตัดไม้ได้ด้วยเหรอ
เออ
โคตรดีอุ้ยดอกไม้ทำอะไรได้วะดอกไม้
ไม่รู้เรื่องอ่ะพี่โอไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ว่าดอกไม้ทำอะไรไม่รู้ไม่รู้
เก็บหมด
โอ้
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
No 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 no
ยมีหินไหม อะ มีหินไหม
อุ้ยเธอ
เขาจะขึ้นไปเอาของเอาไปละ
เธอไอ้นกไอ้นกเธอไอ้นกวิ่งเร็ว
พี่ไออยากได้หินอะ
ไม่มีละไม่มี อะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้ไม่มีอะไรสามารถข้ามได้
ไอ้ว่าอะไรลูก
ไออยากได้หินอะไม่มีหินบนเกาะเลยเหรอ
พิงไม่มีหินเลย
โหหิน
หิน
สร้าง pickaxe แล้วก็ทุบ
หินต้องดำน้ำลง
หินมันต้อง
หินได้ปะ
หินก็
ลงไปเก็บ
ไปขุด
ขุดข้างล่างอารมณ์มาขุดข้างล่างนี่
ในน้ำไอ ต้องขุดในน้ำอย่างเดียว
ใช่เหรอ
ขุดยังไงอะ
ก็หินอะ
ใช้ที่เกี่ยวนั่นแหละ
ตายแล้วบอก
ใช้ที่เกี่ยวขุด
ที่เกี่ยวก็คือ pickaxe
ในน้ำที่มันเป็นสีหินสีหินเลยอะสีหิน
สีหิน
หิน
What
สีหินนี่
โหพี่ไม่ค่อยดี
เฮ้ยเธอ
เฮ้ย
นะสงสัยอายุเยอะ
เขาอยากฆ่าแป๊บนึงนะเขากำลังคาบไปนี่อยู่
โอ้ย
เธอ
ครับ
ช่วยด้วย
นั่นแหละเขากำลังคาบอยู่แป๊บนึง
ช่วยก่อน
เธอเขามาแล้ว เขาค้ามาแล้วเขาค้าของมาแล้วเธอเขามาเอาด้วยเอาด้วยสู้ด้วยสู้ด้วย
มาดิมาดิเขาห้ามเหมือนกันเขาห้ามเหมือนกัน
เออเขาสู้ด้วยเขาเอาด้วย อยากกินเนื้อหมูเว้ย
เฮ้ย
อยากกินเนื้อหมูเว้ยอยากกินเนื้อหมู
ไปล่าหมูกันเหรอพี่อยากไปด้วยว่ะ
ใช่ล่าหมูอยู่
ผมจะ
นี่แน่
อันนี้เฉยแต่ว่าผมเจอมันเฉย
นี่แน่
ใช้หอกพี่ยังไม่มีอาวุธเลย
นี่แน่
มันอันตรายพี่
เฮ้ยเธอโดนชนเหรอ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
เธอจะตายหรือเปล่า
ทุกคนนกอะไรอ่ะ
ไม่ตาย
เชี่ยแล้ว
นกปล่อยขี้
นกหินพี่โอเจอนกหินเธอ
นกหิน นกหิน
นกโยนหินพี่โอเจอนกโยนหิน
วิ่ง วิ่งแล้ว
เอ อเดี้ยงพอดีอ้วน
เออ
วิ่งจุก
เก็บเก็บเก็บ
อ่ะเธอใส่หมวก
นั่นมา
แล้วไอ้กำลังจะบอกว่าไอ้เจอคนป่าก็งงอยู่ว่าเกมนี้เป็นคนป่าเหรออ๋อพี่กู
ไอ้อะ
อ๋อ
คนป่ากำลังชุมนุมกันอยู่ งงเลยกู
ชุมนุมฆ่าหมูเหรอ
ไอ้เหี้ย
คืออะไรไม่รู้ว่าพี่เจออะไรเก็บได้พี่เก็บทุกอย่างอ่ะเนี่ย
ดอกไม้พี่โอไม่ต้องเก็บก็ได้
ไป
เมล็ดมันด้วยใช่ไหมทิ้งไปเลยเนาะ
ดอกไม้ทิ้งทิ้งไปเลยพี่โอใช่ดอกไม้มันเก็บมันเกินอ่ะมันรกพื้นที่เก็บเลยทิ้งทิ้งไปเลยทิ้งทิ้งไป
ดอกไม้ทั้งหมด อันนี้กินได้อยู่มั้งแตงโมอันนี้คืออะไรวะนะ
ใช่ใช่เมล็ดแตงโมแตงโมแตงโมเก็บไว้เอาไว้ปลูกได้เอาไว้กิน
โอ้ยอยากขุดอ่ะแต่ไม่มี
พายแอปเปิลเอาไว้เนาะ
เฮียมีหมูอีกตัวนึงเธอข้างบน
พี่ไม่มีหินนะไอเออเดี๋ยวลงน้ำลงน้ำต้องลงน้ำตรงที่มีพวกมีปะการังหรือว่ามีสาหร่ายอ่ะตรงนั้นจะมีหินให้เก็บ
ไม่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมันใช้กี่อันอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปเก็บให้ก็ได้
อันเดียวพี่
เออแป๊บนึงนะอ่านแป๊บนึงแป๊บนึง
เวท น่าเวทนา
ชัดเหลือเกิน
ตรงหน้าเรือเรามีอยู่ไม่ใช่หรอตรงที่เป็นปะการังอ่ะนะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วไอพี่ม
มีตาเมตามี
เปิดแผนที่ไม่ได้เหรอวะเนี่ย
โอ้ยหิวน้ำใช่ไหมจะตาย
เฮ้ยเรืออยู่ทางไหนอะทุกคนพี่จำเรือไม่ได้เอาเจอละ
ทำไมหนูจะตายอะลูก
พี่จำไม่ได้ได้ไงนะพี่โอ้
หิวน้ำ
เจอละเจอละ ไอ้ฟิล์มขึ้นไปบนยอดเขายังฟิล์ม
กินน้ำทะเลไปก่อนได้ไหมอะ
เสร็จแล้วพี่
มาบอกด้วยนะขุดหินอยู่
โอ้ของมันจะเขาโคตร
เอ้ย
ขุดหินให้ไอ
กระจอก
พี่มากินน้ำทะเลไปก่อนได้ปะ คือมันหิว
ไอไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
มากอะ
กินน้ำทะเลไม่ได้น้ำทะเลไม่ได้โอ๊ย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 เลือดลดหายใจไม่ออกเลือดลด
ตาย
ตาย ตายเถอะนะ
โอ้ยไอจะตายไอจะตายจริงๆพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยไอจะตายไอจะตาย
อ่ะอยู่บนเรือเดี๋ยวค่อยไปอุ้มใส่เตียง
พี่ไอไม่ได้อยู่บนเรือไออยู่บนเกาะ
ที่ไหนอ่ะ
แล้วตอนนี้ก็อยู่ตรงไหนไม่รู้
เจริญละ
เดิน
เมื่อ
น้องกู
รอบ
กี้น้องอยู่ใกล้ๆเขาไอจะตายจริงปะเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปอุ้ม เมื่อกี้น้องอยู่ใกล้ๆเขาตรงนะ
ไอวิ่งขึ้นมาข้างบนอะ
เอาวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
ใช่จะตายแบบจะตายจริง
เจริญแล้วน้อง
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาวิ่งไปหาน้องก่อน
เรือไหนวะ พี่โอเรือไหนอ่ะ
ไม่มีน้ำ
พี่เดินรอบๆเกาะถึงเจออะ
ไม่นะ
อ๋อเห็นเรือละ
อุ้ย นกหินมันมาหาเขาอ่ะเธอเจอน้องเหรอ
พี่มีเมลอนอยู่อะ
ไม่เจอเรือ
เลือดศูนย์เลยอะ เฮ้ยเห็นเรือแล้วเห็นเรือแล้ว
ฉลากเราไปฆ่าไอ้ลาก่อน
ไม่ใช่ยังไม่ได้อยู่บนน้ำเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นไรอะ
ไอกินแตงโมปะ
เออแตงโมให้น้องนี่พี่ให้น้องเลยน้องจะตายน้องจะไปหวันแล้ว
ใช่
แตงโมแตงโมแตงโม
น้องบอก
แตงโมมันได้น้ำเยอะ
อ๋อขอ
เอาไปเอาไปเอา
ใช่แตงโมได้น้ำเยอะ
ปวดสมอไปเลยเจอกันทุกคน
อ้าวกูยังอยู่บนเกาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่บนเรือคนเดียว
แล้วแต่ แล้วแต่จะไปก็ไปแล้วแต่
ให้ฟิล์มไปเราก็อยู่บนเกาะกันจบ
ค่ะ
ใช่แล้วอยู่บนเกาะกันแค่นั้นแหละ
อย่าไปไหนก็ไปไป
เกินเกิน
เฮ้ยเชี่ยหลามไอ้ฟิล์มไม่ดูแลเรือเลยห่วยหลามกัดเรือ
ผมไม่มีหอกแล้วพี่
พี่ล่อฉลามให้หน่อย
ใครมันนกหินวิ่งตามมานาไกเหรอ
ไอโดนกัด ไอโดนกัดทีเดียวไอเดี้ยงเลยอะ
<laughs> เนี่ยนะ
ก็ดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<coughs> ไหนวะบักหลามโอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ <chuckles> ขอบคุณ
ไอ้เหี้ยไอ้โนเกีย
เมล็ดแตงโมเหรอ
เขาเจอปลาปลากระเป้าปลากระพงปู
พี่ใส่ไว้ในนี้นะเมล็ดอะเอาไปปลูกกันด้วย
ปากกาโฮ
ปลาปลากระปู
ปากกาโฮ
ตะกะตูตะกะตู
อาติกาตู
ตะกะตู
อาติกาตู
อามาติ๊กกะ
แอมอาติกาตู
นี่คืออะไรอะ red flower เอามาทำไมอะ
ยูอนุมังกี้
อยู่หนูมอ
โอ้ยไอหลาม
โอยูโนโม
ไอหลาม ไอฟิล์มมึงล่อยหลามมาทำไมมันมากัดเรือ
เธอเขาติดพิษเอื้อ
ผมขุดหินอยู่
อีปลามันมาหาเขา
ฆ่าไอหลามไหมลุมฆ่า
ไหนวะหาไม่เจอว่ะ
อยู่เนี้ยเนี่ยแชร์ไว้พอยต์แล้วนะไกด์มา
อ๋อ ฉันเล่นเกมอะไรอยู่นะขออีกที
อืม
สร้างเบ็ดมาหนึ่ง ลบ
พี่มีเวลว่าผมจะ enchant ของ
มาดิเอ็นชั้นเบ็ดตกปลาไม่จำกัดอะฟิล์ม
เออ ลากเอาใส่อาลากเอาเดอะซียังไง
เอาเถอะซี
มันไม่ใส่อะพี่ขอหน่อยดิ
พี่ยังไม่มีเหมือนกันวะ
เอ้า
หลักเอาเถอะซี
หาไม่ไงหาไม่รู้
ว่าวเฮ็ดหยัง
ว่าเฮ็ดหยังอ่ะสู
เออว่าวเฮ็ดหยังอะบ่รู้เรื่องเลย
ว่าทำหยังอ่ะ
บ่รู้เรื่องเลยอะ
นาไกด์ไปขโมยของมาเหรอ
ไปถ้ำใต้น้ำมา
<laughs>
เฮ้ยพี่ไกด์แฮกแมป
มีสูตรด้วยฟิล์มฟิล์ม
เนี่ยพี่แปะสูตรไว้เนี่ยแปะไว้ในกำแพง
แกะดูแกะไงอะ
ที่ซ้าย
นี่ ไปอีกอันหนึ่ง
มีสูตร
อีกฝั่งหนึ่งศพดีอีกฝั่งหนึ่งนะ
นี
เฮ้ยเฮ้ย่เอ้า ทำไมเรือมันเขย่าเมื่อกี้
เฮ้ยปลาปักเป้ามันวิ่งมาหาเขา
สูตรอะไรพี่ไกด์
ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะที่ปลูกอ่ะเออ
ระวังก็พ่นพิษใส่เขาเธอ
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะมันกัดเรือเราพังหรืออะไรวะ
มันปลูกไม่ได้อ่ะฟิล์มทำไมปลูกไม่ได้วะ
นะ มันต้องใหญ่กว่านี้
อ๋อ
หมายถึงว่าไอ้ที่ปลูกอ่ะ
อุ้ย โอ้โหมึงยังกัดกูทันอีก
เจอ
อุ้ยไอ้หลามมันชนเรือเราเหรอวะ
มีเขาเรียกว่าอะไรนะหินไหมอะหิน
หินน่ะนะ มีอยู่9 ก้อน
ได้แล้ว
สกายมี
ขออันเดียวขออันเดียวพอ
เธอไอ้เคี้ยนั่นมันมา
อื
ครับ
พ่นพิษใส่เขาอีกแล้วเขาจะตาย
ม
อีปลาปลากระปูอ่ะ
จะออกเรือกันยังอะ
พี่กำลังกลับไปที่เรือ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหเขาตายเธอเขาตายจริง
เออไอ กำลังขึ้น พี่อยู่ไหนอะ
เลือดเขาเหลือขีดเดียว
ปิงอยู่ไหน
พี่อยู่ไหน
เองก็อยู่ทาง ซ้ายของเรือปะซ้ายปะมันซ้ายหรือเปล่าซ้ายของเรือ กำลังว่ายน้ำไปถ้าโดนฉลามง่ำก็คือตายเลย
แป๊บนึงพี่
เอาว่ายน้ำทำไมอ่ะไม่เดินรอบๆเกาะเอาอ่ะ
ฝากอุ้มด้วย ได้ไงอุ้มด้วย อิงเก็บของอยู่ในน้ำพี่โอ แล้วก็โดนอยู่ๆปลาปลากระเป้ามันก็มา พ่นพิษใส่เลือดเขาเหลือแค่ขีดเดียว
ใช่ฟ้า
อ๋อมาติ
จะขึ้นเรือ
มันอะไร
กาโต้
ก็ขึ้นไม่ทัน
อ๋อนั่นเหรออ๋อมันลอยอยู่อย่างนี้นี่เอง
เพิ่งไปไออยู่บน
อุ้ย
<laughs>
เชี่ยหลามแดกกูอีกอ่ะ
เกาะ
เฮ้ยนี่ก็นั่งชิลเกินดูดิ
ไม่มีเตียงเลยอ่ะ ครับเตียงก่อน
ไม่มีเตียงเหรอโยนทิ้งไว้ก่อนก็ได้
นะครับเตียงก่อน
ไออยู่บนเกาะแป๊บนึง
เขาเก็บมาเก็บใบไม้ไว้เยอะอยู่อ่ะ4 stack อ่ะไม่รู้ใครเอาไปใช้ยัง
เขามีเขามีเยอะแยะอยู่ในตัว
โอ้โหสร้างเตียงว่ะเฮ้ยหน้าหมูป่าว่ะ
ไงฆ่าหมูมาไง
หน้าหมูป่า หมาปูเอ้า
Hello
เฮ้ยฟื้นไวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
wake up I wake up
มันนอนเฉยๆพามันนอน
แล้วก็ลงมาให้ฉลามง่ำอีกรอบหนึ่ง ปลาฉลามง่ำเรือ
เฮ้ยพี่เอาหมัดต่อยมันได้ปะเนี่ยเอาค้อนโขกโอ้ย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย